ว้าว วันนี้จะมาเปิดกล่องรถดั้มนั่นเอง เป็นรถดั้มมีสีสันที่ล้อด้วยนะครับเพื่อนๆดูกันเลยครับ เฮ้ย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  มันเปิดประตูแล้วมันก็ดำโอ้มีไฟกระพริบด้านหน้าด้วย ดูสิ มันทำไงต่อ ฟรืบลงมาแล้วก็ทำการวิ่งต่อนั่นเอง ไปครับไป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 นี่ นี่ ตัวนี้คือเจ้าจระเข้ สงสัยมันจะพัง เนาะไม่ได้พังนะครับ นี่มันเดินครับ เสียงอย่างโหดนะครับเจ้าจระเข้ตัวนี้ horse ม้า แต่แนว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 เหมือนสนามม้านางเลิ้งเลยนะครับ เสียงแบบนี้ <laughs> ตัวต่อไปครับ buffalo ตัวต่อไปครับ Zebra อะไร และเจ้าตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur ไทรเซราทอป เจ้าลิง monkey Turtle เต่านั่นเอง เอาใส่หมวกด้วย Angry Birds โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย